ถ้าถ้าถามใจผมนะ
ใจอาจารย์นะ
เออ ผมอยากให้พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเสนอชื่อผม ใน
เป็นอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ
เออในกรรมาธิการวิสามัญงบประมาณเพิ่มเติม
ของปีหกเจ็ด
ใช่เพราะคือคือคือผมบอกแล้วว่าผมจะมาจากสัดส่วน พรรคร่วมรัฐบาลหรือพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ย
ค่ะ
ผมไม่มา
อื
นะแต่ว่าผมไม่มาในสัดส่วนคณะรัฐมนตรีเพราะนั่นเป็นเรื่องรัฐบาลผมไม่อยากยุ่งด้วย
ม ค่ะ เพราะฉะนั้นพรรคร่วมรัฐบาลฟังอยู่นะคะ อย่าลืมมาเชื้อเชิญนะคะ โอเค
มันก็ไม่รู้นะถ้าเกิดว่า
อืม
ก็ก็ถ้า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 ทางก้าวไกลเขา อยากให้ผมทำตรงนี้
ค่ะ
นะแล้วก็ พรรคร่วมรัฐบาลอยากให้ผมทำตรงนี้สมมุตินะสมมุตินะ
ค่ะ
ถ้าเกิดผม ไปในสัดส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลก็จะทำให้สัดส่วนของพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยเขาก็ได้เพิ่มขึ้นหนึ่งคน
ค่ะ
ถ้าผมใช้สัดส่วนคือถ้าเกิดมีทางทางพรรคร่วมฝ่ายค้านเขาเชื้อเชิญผมก็ก็ต้องกลับไปลดสัดส่วนของพรรคร่วมฝ่ายค้านยังไงก็ได้ผมไม่มีปัญหาหรอกเพียงเพียงแต่ว่าผมอยากจะบอกว่ามันมีความมันมีความเชื่อมโยง
โอเค